โอ้ยหลอกคาบงูสิงมาเฮ็ดหลอกคาบอยู่แอนี่พี่น้อง สิได้แต่งเสียเคราะห์แล้วแนวนี่ผู้เฒ่าเพิ่นแฮง ถือเหียดถือขว้างอยู่เด้ ก็เฮ็ดหลอกคาบงูเห็นหยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นว่าให้แต่งเสียเคราะห์ โอ้ยเนาะมาเฮ็ดหลอกคาบใส่เฮือนคนบัดนี่ ยากอีกแล้ว <laughs> โอ้ยบ้านอื่นเป็นคือบ้านจันหลอยบ่พี่น้องคันเฮ็ดลอกคาบงู นะครับอยู่น้ำเฮือนนี่เพิ่นว่ามันบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า ต้องแต่งเสียเคราะห์เด้อว่าซั่น เอาคือมั่วแต่กล้องข่อยบัดนี่ นี่ครับลอกคาบงูสิง โอ้ งานเขาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีบ้านน้อยจัดลอยครับบ้านบักโม่เฟียงเดียวอีพ่อแหลมว่า หรือว่าบ้านกุฏิแล้วแต่คนสิเอื้อนนะครับพี่น้องนี่นะครับฮอดแล้วครับเขมราชอุบล อ่า ถึงแล้วถึงแล้วเพิ่นว่ามาฮอดบ้านอย่าลืมรีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า <laughs> คิดฮอดสมัยตะกี้เพิ่นว่าตั้งแต่อีพ่อแหลมมานอนนำนะครับ ก็เลยว่า เอามาฮอดบ้านรีวิวให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับมื้อแลงครับสิจัดกิจกรรมอยู่นี่ล่ะ นะครับ จัดกิจกรรมจับของรางวัลนะครับ แล้วก็อ่าเลี้ยงกระปุ้นเลี้ยงอัน ยังก็เมียงกระปุ้นผู้เฒ่านะครับแล้วสิไปตลาดไปหาซื้อของซื้อเครื่องก่อนบัดนี้นะครับผักนางอ่างยานะครับเนื้อหมูแล้วก็เครื่องดื่มนะครับไปหาซื้อของก่อนนะครับเอามาเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งก่อนฮอดบ้านแล้วพี่น้องก่อนสิไปตลาดเอ้ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว บ้าต้นมะม่วงข่อยต้นนี่บักใหญ่เลยบัดนี่ ต้นมะม่วงกับต้นแค่ นะครับ บ้านน้อยจัดร้อยครับบ้านบักโม่เฟียงเดียวว่าสัน <laughs> หรือว่าบ้านกุฏิแล้วแต่ผู้สิเอื้อนพี่น้องบาดบักเขียบข่อยสิได้ตัดได้บ้านนั้นมันสูงแล้ว สิได้ตัดเบิดแล้วต้นบักเขียบนี่ เพราะแต่ฮอดบ้านครับพี่น้อง ถ้าได้ดับรถอยู่ได้นี่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยรถข่อยก็บ่ได้ล้าง มีแต่ไปแต่งานหลาย ครับตึงเฮือนก็ ไม่ผู้ใดอยู่นะครับนี่แหละบ้านคนโสดบ่มีคนอยู่ บาดต้นมะฮุงก็สูงจนเทิน บ่มีผู้ใดอยู่มันก็เลยเป็นสีหกๆแน่พุ่นน่ะโอ้จะเป็นหยังแม่นยา โดนๆกลับมาบ้านเทีย นะครับ มีมีหอดลอกคาบงูบัดเนี่ย งูมาลอกคาบใส่นี่ก็มีบัดเนี่ย ปาด พี่น้อง มีหอดลอกคาบงู มีหยังบัดนี่ บ่แม่นสิได้แต่งเสียเคราะห์อีกที่บัดเนี่ย มีเขาเจ้าว่ากันเฮ็ดลอกคาบงูเนี่ยแต่งแต่งเสียเคราะห์เฮือนเด้ โอ้ย เอาเลยเนาะบัดนี้เนาะพอดีเลย งูหยังล่ะบ่แม่นงูสิงติ อุ้ย โอ้ยงูสิงก็คักแนวนี่ บ่ได้แล้วต้องแต่งเสียเคราะห์ได้บัดนี่ โอ้ยผู้เฒ่า คันผู้เฒ่าฮู้แล้วเพิ่นก็บอกให้แต่งเสียเคราะห์โลดเด้นี่ ลอกคาบงูพี่น้องครับนี่ งูสิงเนาะ ลอกคาบงูสิงล่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ ได้แต่งเสียขอแล้วบ้านผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือเลยเด้ คันมีลอกคาบงูอยู่น้ำเฮือนน้ำซ่านเพิ่นว่า ต้องแต่งเสียเคราะห์ว่าซั่น งูสิงนี่ล่ะพี่น้องแม่นอยู่ดอก โอ้ยไปบอกผู้เฒ่าแล้วกลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็สิได้แต่งเสียเคราะห์ละบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หนีละบ่ล่ะงูก็ดีโอ้ยเฮือนข่อยมาหกแต่ โอ้ย แต่เมื่อใดบูหลอกขาบอยู่นี่ คนบ่อยู่เนาะ มันหยังคือมาหลอกขาบอยู่ในอัน ตู้แอร์จังซี่ซั่นนี่พี่น้อง โอ้ เอาเอาเอา เดี๋ยวบอกผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าจังไดก็เฮ็ดตามเฮ็ดตามข้องตามประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะ ครับพี่น้อง เอาฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ ไปตลาดก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวจังไดจะมาทำความสะอาดเฮือนมันสิค่ำก่อน ไปตลาดหาซื้อของซื้อเครื่องก่อน มาเฮ็ด อันแนวสู่ผู้เฒ่ากินมื้อแลงเอิ้นมาเบิดบ้านพุ่นละ นะครับ หาซื้อผักซื้อยาซื้อหมูก่อนพี่น้องอ้าวฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วเด้อบาดนี้ไปตลาดก่อนไปไปเบิ่งตลาดน้ำกันพี่น้อง นี่พี่น้องผักสลัด ผักสลัดเอาไปห่อข้าวปุ้น เพิ่นมีหม่องขายข้าวปุ้นบ่ครับแถวนี้
นี่ข้าวปุ้นมีครับ
โอ้ข้าวปุ้นมีเนาะโอเคครับ
นี่ครับ
ผักสลัด มัดเท่าไหร่ครับ
มาละสิบบาทครับ
โอเค เอาจักมัดดีเนาะ โอ้สวยๆเลย ผักสลัดผักอันนี้น้ำ
ครับผม
ผักอันนี้เอาหมดเลย สามมัด ผักกระแยงบ้านเฮาตัวนี้
งานบ้านเราครับพยางนาเลยครับ
ผักกระแยงผักกระแยงหน้า ผักสลัด เอาตัวซื่นๆหน่อยเนาะ รู้จักกันแล้วเพี่ย เอา เอาไปห่อข้าวปุ้นมื้อแลง นะครับเอาข้าวปุ้นด้วย โอ้ตัวไตมันซืนตัวเทิงมันเหี่ยว
ผมตัวมันโดนลมครับผม
<laughs> มันโดนลมโดนแดดเนาะ
โดนลมครับ
อืมเอา เอากี่มัด ซื้อเยอะๆในรถให้ไหมเนี่ย <laughs> รถเนาะ
รถครับผม ครับ
โอเคนี่ เอาตัวซืนๆพี่น้อง
สามสี่
กี่มัดแล้วพี่เอา
ห้า
ป๊าดผักสวยๆเลย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละสิบบาทครับสามอันสามห้า
อันละสิบบาทจะเอากี่อันคะ
อ๋อ
ครับผม สามอันยี่สิบห้าครับ
สามพันยี่สิบห้า
หรือเอาหกอันห้าสิบคะ
หกอันห้าสิบ เอาหมดเลย
เอาหมดเลยนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวนับให้ก่อน
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเหมาหมดเลย ข้าวปุ้น เข่งน้อยเนาะเข่งใหญ่บ่มี
หมดเข่งใหญ่หมดค่ะ
โอเค ข้าวปุ้นเนี่ย หลวงพี่ชัชวาลเด้เพิ่นโอนมาซอยค่าข้าวปุ้นเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงเด็กน้อยมื้อแลงเพิ่นว่า นี่นะครับข้าวปุ้นข้าวปุ้น จะไปทำหมูยังไม่มาเนาะ ว่าจะซื้อหมู
หมูยังไม่มาครับ หมูถ้าไปทางตึกก็ได้ครับ
อืม
บ้านเขาอยู่ตึกเขาหน้าร้าน
อ๋อโอเคครับได้ครับเอาตัวนี้ก่อนเอาหมดเลย
เนี่ยครับวิ่งลงซอยนั้นไปแล้วตึกอยู่ขวามือ
ครับพี่ ข้าวปุ้นนี่เด้อันนี้เข่งเท่าไหร่ครับเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
ห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้า
โลหนึ่ง เอาเท่าไหร่
นี่เข้าครัวเว้ย
เอานี่เลยหนึ่งสองสามสี่สี่อันเนี่ย เพิ่มมาอีก เดี๋ยวมันไม่พอตรงนั้นเอาหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวจะไปดูหมูด้วย เอ๊มาหอดตลาดแล้วตลาดกำลังเปิดพี่น้องไปเบิ่งดู มาซื้อผักซื้อของซื้อหมู นะครับ ตลาด เพิ่งจะเปิด ครับ ใส่นอ เจ๊ข่อยมาขายหมูบ่นอ โอ้มาเยอะตัวนี่ ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลเหล
นึกว่าตาดี
ฮัลโหลเหล
ว่าเป็นลูกว่าเป็นน้องเจ้าของ
เอาหมูให้แน่
ยังว่าเป็นตาดี
ฮัลโหลฮัลโหลเอาหมูให้แน่
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เอาเนื้อสวยๆให้
เหี่ยงแล้วจ้ะ
จัดบ้าจัดว่าสิไปเฮ็ดเมียงห่อกระปุ้น สวยๆเอางามๆเด้อเอางามคือแม่ค้านั่นล่ะ มื้อแลงเด้อ มื้อแลงไปกินปีใหม่อยู่เฮือน
ซื้อหมูเท่าไหร่ ซื้อหมูเท่าไหร่
จับของรางวัลพร้อม
ซื้อหมูเท่าไหร่
ซื้อหมูสามสี่โลห้าโลว่ากันไป
เอาห้าโลโลด
อืม มื้อแลงมื้อแลง
เอาสามโลนั่นไม่เท่ากินกระเบิดละโลนึงนั่น
มาเห็นบ่ ว้าไม่เท่าไม่เท่า
บ่แม่นแม่เฒ่าอยู่บ้านที่ใด
ไปตัวแม่ไปตัวมื้อแลง
โอ้ยไปบ่ได้เลยลูกเอ้ยอยู่คนละพังละเด่นดูดิ
ว้า
บ้านจันลอย
จับรางวัลด้วยมื้อแลงไม่ไม่ต้องห่อของขวัญไปคือ
อะไรทอง ทองครึ่งสลึงเหรอ
แล้วแต่แล้วจะทำให้เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับอัน อัน
เอาจังสีซะ
อรไทยอยู่
มันไม่เท่าไปก่อนซะ
โอ้ยมันไม่เท่าว่าซั่นวะ <laughs> ว้า เว้าเรื่องว่าจับสลาก บ่เกี่ยวหยังกับมันในจับสลากนี่
เอากับมันไม่เท่าไปก่อนตัว
เอิ้นไปจับสลากนำกันมื้อแลงสนุก
ก็บ่อยากเชื่อแล้วเนาะ
<laughs>
สามโลบ่คะ หรือห้า
ไหนดูสิเยอะไหม
นี่ก็เลยสามมาได้นี่
เออเอาใส่อีกเลย
อุ้ยสี่ละได้นี่
สี่แล้วเอามันพ่อหาซะเอา เอามันพ่อหาเลยไปหาโลไป เออเนื้อสันเนื้อหยังมันงามๆเลย
โอ้ยมาแรกนี่สิได้มาหัวแปะหัวแปะอีกแล้วนะมันแรก
ป้าดโถแม่เฒ่า
เอาตอนนี้เราไปเห็นเหมียงคันในมันจะคอย
โอเคครับได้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 เอามาเลยครับอืม
น้าหน่อยแล้วมา
โอเคจัดไปห้าโล
ถามอะไรให้ หาโลขีดหนึ่ง
จ้าขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปลงมาเฮือนเราไทยหลายเราไทยเฮ็ด ให้เด็กน้อยหมู่นั้นเขาช่วยเขาหยังกันเอา ไปเขาเมื่อมาได้แล้วแล้วพักนั่งอ่างงาหมู ครบแล้ว โอเคไปตลาดมาแล้วพี่น้องบัดนี้มาเอามาลงไว้พี่ละ มาเฮ็ดพี่ละมื้อแลง ได้หยังเนี่ยมาเบิ่งกันพี่น้องครับ ใส่ละผู้ใดอยู่เฮือนได้โหโห มาเด้อผู้ใดสิห่อของขวัญให้น่ะ เอิ้นกันมาห่อซอยได้เด้อได้เด้อห่อของขวัญนี่ กระปุ้นกระปาดขนมขนมเนื้อหมู นะครับของมาเฮ็ดอันอันนี้ ซื้อมาเบิดแล้ว กระปุ้นกระปาดผักนั่งอ่างยาเอาผักไปเสียไว้ก่อนเนาะมันจังสิบ่เหี่ยว ผู้ใดอยู่เฮือนแน่มาเด้อมาเด้อมาซอยกันเด้อบัดนี้ เอาหมดแล้วเอาน้ำจับสลากตัวเฮ็ดเป็นคูปอง จับสลากคูปองน้ำห้า ห้าแก้วว่าซั่นอืม ผู้สาวบ้านไหนนี่ฮัลโหล ผู้สาวบ้านไหนเนี่ยคือบ่เคยเห็นจักเทื่อลูกผู้ใดลูก โอ้บ้านหมูเขียวเนาะโอ้บ่เป็นบ้านเฮาซะพ่อแม่นบ่คุ้นหน้า ไปตลาดมาพอดีแวะมาพี่พี่น้องเอาร้านค้าขายน้ำ มื้อแลงเจ้าต้องเอาน้ำ ใส่สลากน้ำแมน
ไปต้องเอาน้ำ สิ้นบ่ได้
เอาน้ำแต่ว่าเป็นคู่ปองอยากกินมื้อใดยังไม่กินใครจับได้ยังสินะ ใครจับได้น้ำห้าแก้วอาจจะมากินมือละแก้วมือละแก้วสิเอาจากสองรางวัลครับพ่อ สนับสนุนร่วมกันไปฮะโอเคบันสิขนของลงพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวไล่สดให้เบิ่งตอนห่อของขวัญเนาะ นะครับจะได้ขนของลงเต็มตุ๊กตาเต็มรถอยู่บัดนี่ เรียนเชิญพี่น้องบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ นะครับมา ร่วมกันนะครับ แล้วขนของลงพี่น้องครับมื้อแลงเด็กน้อยผู้เฒ่าไทยบ้านนะครับมาร่วมกันอยู่นี่ละปูสาดออกนะ สิเฮ็ดของขวัญได้บัดนี่สิไล่สดโอ้ยหลอกคาบงูอยู่เฮือนแม่ตายอีกแล้วงานเขาอีกแล้ว หลอกคาบงูสิงแม่
แม่
บ่แม่นซะตี้ไปเบิ่งแล้วว่าหั่น อยู่แอนั่น อย่ามาเกิดมาขึ้นเฮือนละเมื่อนั่นเออหัวหน้ามื้อแลงเด้อ
จ้างมาล่ำมาลงไปลงนี่เนาะ
เออแล้วสิไล่สดอยู่
จ้างมาล่ำ
บ่แดดสิบ่ไล่ติพี่เบิ่ง
มันบ่มีแดดอย่างดีขาลงละ
ติ เอาเดี๋ยวปูสาดก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิไล่สดเฮ็ดของขวัญสะก่อนบาดเนี่ยเอาฮอดบ้านแล้วครับฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวให้หลานเฮ็ดซวย นะครับเอื้อนกันมาผู้ใดแน่บ้าง
เขาไปสอนนักเรียน
หนูนิดหนูเนิดหมู่นั่นดิ
เนี่ยอยู่เฮือน
เออหนูนิดยายเล็กอ่าเมียออกไม่เด้
เขาบ่แม่นเขาไปให้บ่หรือไปใส่
เอาอย่ามาเอื้อนกันมาเฮ็ดซอยกันหลายๆคน มันสิบ่ทันมันสิคำมาซอยหมูซอยหยังอีก
พ่อ
ซื้อหมูมาหาโล กระปุ่นกระปาดผักนางอ่างหยาเอาผักลงก่อน มันสิเหี่ยว
เอามาให้แนวลงมาเยอะ
นั่นเด้อยู่ข้างรถ โอ้ยเมื่อยโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับงานเข่าคอยแล้ว อ่างูล่อคาบเสียเฮือนบ่แล้วล่ะผู้เฒ่าเพิ่น
มาล่ำ
โอ้ยตายแล้วได้บัด
มาล่ำคือจุกเนาะ
โอเคครับฮอดบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง มื้อแลงมาจวดน้ำกันเด้อนะครับผู้ใดอยากให้รางวัลกันได้ครับพี่น้องมื้อแลงนะครับจัดสลากน้ำกัน